ทุกคนเอ๋ย มาเข้าครัวกับนิชาครัวไทยกันแล้ว วันนี้เราจะทำเมนูผัดถั่วพลูกันค่ะ ไปตลาดมาได้ถั่วพลูมา 20 บาท ก็เลยเอามาคั่ว ตอนแรกว่าจะยำ แต่ว่าก็เปลี่ยนใจเอามาผัดดีกว่า ล้างๆ ทำความสะอาดแล้วเราก็เอามาเฉียดๆ ฝานๆ เราจะคั่วใส่หมูสับลงไปน้อยๆ แล้วก็ใส่ลูกกระจีนแดงลงไปน้อยๆ เพิ่มสีสันให้น่ากิน เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะคั่วได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ก็เจียวกระเทียมให้หอมๆ ใส่หมูสับลงไป คั่วๆ โคเลโคเลให้หมูสุกเสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วพูลงไปในกระทะ แล้วปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่เกลือมั่งอีด ใส่มั่งอีด น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสตามความชอบได้เลย คั่วๆๆ ให้สุกเสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคนค่ะ หอม หน้าตาน่ากินมากๆ เลยค่ะทุกคน มาเต๊อะ มากินข้าวกับเรา อร่อยได้แรง เดี๋ยวไปเจียนไข่มังโลกก่อน กินกับไข่ มาเต๊อะ มาเต๊อะ กินข้าวกับเรา